สมบูรณ์ตั้งแต่รากโคนต้นใบแล้วก็รวง นี่คือผลลัพธ์ของการทำนาเปียกสลับแห้งจะได้ข้าวที่สมบูรณ์อย่างนี้เลย ครับตั้งแต่ปลายรากยันปลายรวง และที่สำคัญครับที่เห็นได้ชัดเลย รากแข็งแรงต้นแข็งแรงเขาจะไม่ล้ม นะครับเจอฝนเจอลมเจอพายุบัวลอยครับที่ผ่านมา เขาสามารถที่จะยืนอยู่ได้ครับไม่ล้ม นี่คือข้อดีครับที่เห็นได้ชัดเลยของการทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งนอกจาก สุขภาพดีครับต้นแข็งแรงไม่ล้มรวงใหญ่อย่างนี้ ผลดีที่เกิดขึ้นต่อเกษตรกรครับนั่นก็คือต้นทุน การทำนาเปียกสลับแห้งถือเป็นการทำนาต้นทุนต่ำทำนาใช้น้ำน้อยครับจะประหยัดน้ำ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ประหยัดค่าน้ำมันถ้าเกษตรกรสูบน้ำเข้าครับค่าน้ำมันค่าแรงงานในการสูบ ประหยัดเวลาในการดูแล ประหยัดปุ๋ยครับประหยัดปุ๋ยเพราะการทำนาเปียกสลับแห้งประสิทธิภาพในการดูดปุ๋ยจะสูงครับ ใส่ปุ๋ยเท่ากันครับแต่เขาจะงามกว่างามทนงามนาน ประหยัดสารเคมียาควบคุมโรคพืชเพราะการทำสลับแห้งแต่ละครั้งครับจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในนาข้าว อากาศถ่ายเทได้สะดวก ลดปัญหาโรคแมลงโรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆที่จะลดผลผลิตทำให้ข้าวสุขภาพไม่ดี ตัดวงจรของหอยเชอรี่ด้วยครับปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเลย แสงแดดครับเวลาเราปล่อยให้นาแห้งแสงแดดนกหนูเขาจะกำจัดให้ครับธรรมชาติช่วยธรรมชาติครับนี่คือข้อดีผลลัพธ์ก็คือเกษตรกรนั้นประหยัดต้นทุน ซึ่งก็เป็นการสร้างรายได้ทางอ้อมให้แก่เกษตรกร ผลผลิตสูงครับผลผลิตสูงนี่คือผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเลย กอแน่นครับกอแน่น รวงเยอะครับรวงยาวรวงใหญ่ไม่สมบูรณ์ ผลผลิตจะสูงครับสูงกว่าที่เราทำทั่วไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างแปลงนี้ครับแปลงนี้ ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งทั้งหมดสิบไร่ด้วยกัน ต้นข้าวสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้เลยเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ครับกอใหญ่ เม็ดสมบูรณ์ และยิ่งไปกว่านั้นครับนอกจากดีต่อต้นข้าวดีต่อเกษตรกรเขายังดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย กับการสลับแห้งแต่ละครั้งครับ ก็จะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซมีเทน ซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะสร้างรายได้ครับ นอกจากผลผลิต ก็คือการขายคาร์บอนเครดิตครับการขายคาร์บอนเครดิตเพิ่มรายได้ให้แก่ตัวเองให้แก่ครอบครัว มันทำนาเปียกสลับแห้งกันครับมันทำนาเปียกสลับแห้งกันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีอย่างที่เห็นเลย